เราไม่ควรตายเพราะความโง่เขลา ไม่มีใครควรจะตายในเหตุการณ์นี้นะครับ ก็เริ่มเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สภาพธรรมศาสตร์ในวันนี้ก็เป็นเช่นทุกวันนะครับ มีการแข่งขันกีฬาอยู่ข้างหน้า ข้างหลังซ้อมลีดของมหาวิทยาลัยนะครับ และบริเวณที่เห็นนี้นะครับ เป็นพื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์นะครับ
พี่น้องประชาชนที่รักนี่เป็นช่วงเวลาของสังคมไทยนี่เป็นช่วงเวลาของสังคมไทยจะวิกฤตขนาดไหนแต่เราไม่เอาความรุนแรง พี่น้องประชาชนใครอยากถูกอ่านนะครับมายื่นให้ผมได้เลยนะครับ ผมจะอ่านสดๆตรงนี้นะครับใครเขียนเสร็จเนี่ยดึงมาให้ผมเลย นะครับ มาแล้วนะครับเขียนชื่อด้วยจะดีมากนะครับ
นะครับ ข้อความส่งมานะครับ ต้องตายอีกกี่ศพหยุดเป็นเหยื่อทางการเมืองได้แล้วนะครับ เราไม่เอาความรุนแรงนะครับผม มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
ไม่ใช่เอาประเทศมาวัดความรุนแรง Prachatai เราจะหยุดความขัดแย้งด้วยการพูดกันด้วยภาษามนุษย์และมิตรภาพ รับเทียนบริเวณนี้นะครับรับเทียนบริเวณนี้รับเนื้อเพลงบริเวณนี้โพสต์อิทอยู่ตรงนั้นเขียนได้ส่งมา วันนี้ประเทศของเรามีคนหกสิบล้านคน วิธีการจัดการความขัดแย้งที่ดีที่สุดคือฟังกันและกัน และฟังกันในระบอบ Prachatai พี่น้องส่งมาคนเท่ากัน Prachatai ต้องเท่าเทียมกัน
ต้องการความรุนแรง ไม่ต้องการความรุนแรงโปรดเคารพสิ่งเสียงของเราคืนความสงบสุขจากคุณพนารัตน์วิสิทธิรัตน์บุญนาถรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ประเทศไทยไม่ใช่ของคุณคนเดียว ประเทศไทยไม่ใช่ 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 แต่เป็นของเราทุกคน และเป็นคนที่เราจะไม่เอาความรุนแรงเราจะไม่เอา เราจะไม่เอา
วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นสถานที่ที่คนไทยเคยใช้ความรุนแรงต่อกันอย่างโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของสังคมนะคะ นับจากวันนั้นสังคมของเราก้าวเดินหน้าต่อมาเรื่อยๆ ด้วยบาดแผลที่ยากจะลืมเลือน หรือแม้กระทั่ง คนทุกคนไม่อยากจะจดจำมันอีกครั้งนะคะ จนถึงวันนี้ค่ะเราเดินผ่านจากเหตุการณ์เลวร้ายนั้นมานานพอสมควร แต่ก็ไม่นานพอที่จะนำเหตุการณ์ครั้งนั้นมาเตือนสติสังคมกันอีกครั้ง ณ ห้วงเวลานี้ค่ะ เมื่อความขัดแย้งก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เราจึงอยากจะเปล่งเสียงเตือนสติทุกคนในสังคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นผู้ชุมนุม เป็นแกนนำ เป็นรัฐบาล หรือจะเป็น คนที่เรียกตัวเองว่าไทยเฉยก็ตาม เราอยากจะบอกว่าคุณทุกคนคือส่วนหนึ่ง ของสังคม ไม่ว่าคุณจะ เลือกที่จะอยู่ฝั่งใด หรือไม่ว่าจะเลือกที่จะอยู่หนทางใด เราอยากจะบอกคุณทุกคนว่าคุณควรมีสติ งดใช้ความรุนแรง และอย่าสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น เพราะ ต่อไปเราก็ยังต้องอยู่ด้วยกันในสังคมนี้ โปรดอย่าสร้างบาดแผลให้แก่กันอีกเลยนะคะ
เป็นกลอนของอาจารย์เกษียรเตชะพีระ พี่น้องพูดพร้อมกันดังๆนะครับผมจะอ่านนำนะครับ ในความเงียบเชียบชืดมืดสนิท เมื่อชีวิตถูกทำลายเหมือนไร้ค่า สิทธิ์ของคุณถูกย่ำยีเบียดบีทา ความเกลียดชังคลั่งบ้าเข้าครอบงำ จุดเทียนขึ้นทั่วไทยสวัยสว่าง ส่องเส้นทางฝ่าข้ามความมืดค่ำ เทียนร้อยเล่มเต็มแผ่นฟ้าท่าทำ นิ้วกุมกำเหยียดสุดแขนทั่วแผ่นดิน นิ้วกุมกำเหยียดสุดแขนทั่วแผ่นดิน เราจะบอกใครต่อใครว่าเราไม่เอาความรุนแรงเราไม่เอา เราไม่เอา พี่น้องประชาชนครับ
สันติภาพคือการเลือกตั้งนั่นถูกต้องแล้ว
ประกาศเจตนารมณ์ ร่วมกันสมานฉันท์ สันติวิธี เรา ขอให้ทุกฝ่าย หยุดใช้ความรุนแรง เรา ขอให้ทุกฝ่าย หยุดใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ เรา ขอให้ทุกฝ่าย หยุดสร้างเงื่อนไขนำไปสู่ความรุนแรง ทั้งหมดนี้ เพื่ออนาคต ของประเทศไทย ของเราทุกทุกคน